ชายหนุ่มใจดีช่วยหญิงชราหลงทางกลางฝน แต่สองปีต่อมาเขากลับพบความจริงสุดช็อก หญิงชราคนนั้นคือยายแท้ๆที่เขาไม่เคยรู้จัก เขาเดินผ่านสวนสาธารณะในยามเย็น ลมพัดเบาๆใบไม้ไหวตามจังหวะธรรมชาติ กลิ่นดินหลังฝนตกยังลอยฟุ้งในอากาศ แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้าเขา ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงแผ่วเบาจากพุ่มไม้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ เขาหยุดเดินหันไปตามเสียง พบหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยสีหน้าหวาดกลัว เธอสวมเสื้อคลุมสีซีดผมขาวยุ่งเหยิง มือของเธอสั่นเล็กน้อย คุณยายเป็นอะไรครับ เขาถามเสียงเบา เธอมองเขาด้วยแววตาสับสน ฉันหลงทาง ฉันไม่รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน เขาละสายตาไปมองรอบ ฮ่าฮ่า ถนนเงียบสงัดไม่มีใครอยู่ใกล้เลย เขาพยุงเธอไว้เบา ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปแจ้งตำรวจ หญิงชราพยักหน้าเบาๆน้ำตาซึมเล็กน้อย เขาเดินเคียงข้างเธออย่างระมัดระวัง สายลมเย็นเริ่มพัดแรงขึ้น เสียงรองเท้ากระทบทางเดินคอนกรีตเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เมื่อถึงสถานีตำรวจเขาชี้แจงเหตุการณ์ทั้งหมด เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยพาเธอเข้าไปข้างใน หญิงชราหันมากล่าวขอบคุณเขา ขอบใจมากนะหลานชาย เขาชะงัก หลานชาย ก่อนที่เขาจะถามอะไรต่อตำรวจก็พาเธอเข้าไป สองปีผ่านไป เขากลับมายังเมืองเดิมในวันหนึ่งของฤดูหนาว อากาศเย็นจัดลมหายใจกลายเป็นไอ เขาแวะไปที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง เพื่อทำกิจกรรมอาสา ที่มุมห้องเขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า เธอหันมามองเขาดวงตาเปล่งประกายวูบหนึ่ง ใช่เธอ คนที่ช่วยฉันวันนั้น เขายิ้มคุณยายยังจำผมได้เหรอครับ เธอพยักหน้าอย่างมั่นใจ แล้วหยิบกล่องไม้เก่าๆออกจากกระเป๋าผ้า นี่คือเรื่องที่ฉันอยากบอกเธอมานาน เขารับกล่องไว้พลางเปิดฝาช้า ฮ่าฮ่า ข้างในคือภาพถ่ายขาวดำของหญิงสาวกับเด็กชายตัวเล็ก เขาจ้องภาพนั้นนิ่งงัน หญิงสาวในภาพคือแม่ของเขาในวัยสาว และเด็กชายในภาพ คือเขาเอง หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอก มือสั่นเบาๆขณะมองหญิงชราอีกครั้ง คุณยาย เธอยิ้มพร้อมน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันคือแม่ของแม่เธอ ฉันคือยายแท้ๆของเธอ เขานิ่งเงียบไปชั่วขณะ เสียงหัวใจเต้นของเขาดังก้องในหู โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่วคราว กล่องไม้ในมือหนักขึ้นทันที เขาจ้องใบหน้าของหญิงชรา รอยย่นเต็มไปด้วยเรื่องราวและเวลา แววตานั้นอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางสายฝนโดยไม่มีร่ม ทำไมยายถึงไม่เคยบอกอะไรเลยครับ เสียงของเขาเบาราวกระซิบ หญิงชราหลุบตาลงช้าและลึก เพราะฉันไม่เคยมีโอกาส หลังจากแม่เธอจากไป ทุกอย่างก็หายไปหมด ฉันพยายามหาตัวพวกเธอแต่ก็ไม่เคยเจอ จนวันนั้น ที่ฉันหลงทางและเธอช่วยฉัน เขาหวนนึกถึงวันนั้น ความรู้สึกเย็นลมแรงใบไม้ปลิวว่อนไปทั่ว มือเหี่ยวย่นของเธอสั่น และเขายื่นมือไปจับไว้ เขาไม่เคยคิดเลยว่าความเมตตาครั้งนั้น จะพาเขามาเจอความจริงที่ซ่อนอยู่มาทั้งชีวิต หญิงชราหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับน้ำตา ฉันดีใจ ที่อย่างน้อยก็ได้เจอกันอีกครั้ง เขานั่งลงข้างเธอหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ แม่ผมเคยพูดถึงยายไหมครับ หญิงชราส่ายหน้าเบา ฮ่าฮ่า เธอไม่อยากพูดถึงอดีต มันเจ็บเกินไป เธอพยายามเริ่มต้นใหม่ เพื่อเธอ เขามองภาพถ่ายในมืออีกครั้ง ดวงตาแม่ในภาพนั้นเต็มไปด้วยความหวัง เขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในใจที่เปลี่ยนไป เหมือนมีบางสิ่งถูกเติมเต็ม เหมือนรูรั่วในหัวใจที่เคยมีถูกเย็บติดด้วยด้ายแห่งความจริง เขาจับมือหญิงชราไว้แน่นขึ้น ยาย ต่อไปนี้เราจะไม่ห่างกันอีก หญิงชราพยักหน้าทั้งน้ำตา อากาศในห้องอุ่นขึ้นแม้ภายนอกจะยังหนาวจัด พยาบาลเดินผ่านมามองทั้งสองแล้วยิ้มอ่อนโยน ท่าทางคุณยายจะดีใจมากนะคะวันนี้ เขาพยักหน้ายิ้มกลับด้วยความรู้สึกอบอุ่น จากนั้นเขาก็เริ่มมาเยี่ยมเธอทุกวันเสาร์ เขานำอาหารที่เธอชอบมาให้ เขาฟังเรื่องราวในอดีตที่เธอเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องราวในหมู่บ้านเล็กๆที่เขาไม่เคยรู้จัก เรื่องแม่ของเขาตอนยังเป็นเด็ก เสียงหัวเราะของหญิงชราดังไปทั่วห้องพัก เธอเริ่มมีสีหน้าสดใสขึ้นทุกวัน และเขาเองก็รู้สึกเหมือนได้สิ่งที่ขาดหายไปกลับคืน วันหนึ่งขณะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนของบ้านพักคนชรา เขาหยิบอัลบั้มรูปที่หญิงชราให้มา เขาเปิดทีละหน้าช้า ฮ่าฮ่า แต่ละภาพบอกเล่าเรื่องราวที่เขาไม่เคยรู้ ภาพแม่ของเขาตอนเรียนมัธยม ภาพหญิงชราตอนสาว ฮ่าฮ่า ภาพของครอบครัวที่เขาไม่เคยเห็น เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า มีเมฆลอยช้าๆผ่านไป กลิ่นดอกไม้หอมจางๆตามสายลม เขายิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณนะครับที่ไม่ยอมยอมแพ้ หญิงชรายิ้มขอบใจที่ไม่ทิ้งฉันในวันนั้น ถ้าเธอไม่ช่วย เราอาจไม่ได้เจอกันเลย เขานึกถึงวันนั้นอีกครั้ง รอยเท้าบนทางเดินเปียกฝน เสียงฝนกระทบใบไม้ มือเหี่ยวย่นที่จับเขาไว้แน่นด้วยความหวัง ความบังเอิญในวันธรรมดา กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิต และวันนี้ เมื่อเขามองหญิงชราที่นั่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เขาไม่เห็นแค่หญิงชราผู้หลงทางอีกต่อไป เขาเห็นครอบครัว เขาเห็นอดีต เขาเห็นตัวเอง ในเรื่องราวที่ร้อยเรียงด้วยสายใยแห่งรัก ที่เคยขาดและถูกผูกกลับเข้าด้วยกันอีกครั้ง เธอเล่าต่อว่าเคยมีจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนถึงแม่ของเขา แต่ไม่เคยส่ง เขาขออ่าน กระดาษนั้นเหลืองกรอบจากกาลเวลา แต่ลายมือยังคงชัดเจน ลูกแม่ ถ้าหนูยังอยู่ขอให้รู้ว่าแม่รักหนูเสมอ เขาอ่านไปมือสั่น หญิงชราหลับตาน้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่า เขาวางจดหมายลงบนตักเธอเบา ฮ่าฮ่า ยาย ต่อไปนี้ยายไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะครับ เราจะอยู่ด้วยกัน หญิงชราพยักหน้ามือทั้งสองสั่นเล็กน้อย เธอกุมมือเขาไว้แน่น อุ่นและมั่นคง เงาของสองคนทอดยาวลงบนพื้นหญ้า สายลมพัดเบาๆอีกครั้ง ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีจากฟ้าอ่อนเป็นสีทอง เสียงนกร้องแว่วมาไกล ฮ่าฮ่า มันคือวันธรรมดาอีกวัน แต่ในหัวใจของเขา มันเป็นวันที่พิเศษที่สุดในชีวิต วันที่เขาได้พบครอบครัวที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยสายเลือดเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยหัวใจ หัวใจที่จดจำ ให้อภัย และเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันอีกครั้ง เขาโอบไหล่หญิงชราไว้แน่น พร้อมรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุขที่เอ่อล้นในใจ ขณะที่แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านหน้าต่างห้อง เขานั่งเงียบๆข้างหญิงชราผู้เป็นยายแท้ ฮ่าฮ่า เธอกำลังหลับตาเอนหลังอยู่บนเก้าอี้โยก ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอช้า ฮ่าฮ่า เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินไปอย่างเงียบงัน เขามองใบหน้าของเธออย่างตั้งใจ แต่ละรอยเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยเรื่องราว เต็มไปด้วยความรักที่เขาเพิ่งได้สัมผัส เขายื่นมือออกไปจับมือเธอ มือของเธอยังอุ่น และทำให้เขารู้สึกมั่นคง จากเด็กหนุ่มที่เติบโตมาโดยไม่รู้ว่ามียาย กลายเป็นหลานที่มีใครสักคนคอยรออยู่เงียบ ฮ่าฮ่า เขาเคยคิดว่าไม่มีญาติคนไหนเหลืออยู่แล้ว แต่วันนี้เขารู้ว่าเขาคิดผิด เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เด็กสองคนกำลังวิ่งไล่กันใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้เขายิ้ม เขาหันกลับมามองกล่องไม้บนโต๊ะ ภายในกล่องยังมีจดหมายอีกหลายฉบับ บางฉบับเขียนด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮ่า บางฉบับเต็มไปด้วยรอยเปื้อนน้ำตา เขาเปิดอ่านทีละฉบับ ทุกคำทุกบรรทัด ล้วนพูดถึงความรักความคิดถึงและความเสียใจ เขาอ่านจนถึงจดหมายฉบับหนึ่งที่ไม่ได้จ่าหน้าถึงใคร เขาเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า ในนั้นเขียนว่า หากวันหนึ่งเราได้พบกันอีก ขอให้เธอรู้ว่าแม่ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดมีแต่ความรักเสมอ เขาอ่านแล้วหลับตาลง น้ำตาไหลช้าๆโดยไม่รู้ตัว เขารู้ว่าแม่ของเขาอาจไม่เคยได้รับจดหมายเหล่านี้ แต่วันนี้เขาได้อ่านแทนเธอ เขาได้เก็บความรักเหล่านี้ไว้ เพื่อสืบต่อมัน เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นถัดไป วันต่อมา เขากลับมาพร้อมอัลบั้มภาพใหม่ ในนั้นเป็นภาพเขากับยายในช่วงเวลาที่ผ่านมา ภาพยายกินขนมหวาน ภาพยายยิ้มขณะนั่งดูทีวี ภาพเขากำลังป้อนข้าวให้เธอ ภาพเขาอ่านหนังสือให้ฟัง ทุกภาพคือความทรงจำใหม่ ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหัวใจ ยายหยิบอัลบั้มขึ้นดู มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอถ่ายไว้เยอะเลยนะ เขาพยักหน้าผมไม่อยากลืมเลยสักช่วงเวลาเดียวครับ เธอยิ้มน้ำตาคลอ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครถ่ายภาพฉันอีกแล้วในชีวิตนี้ เขากุมมือเธอ จากนี้จะมีภาพของยายอีกมากมายครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ถัดมา เขาพายายไปยังหมู่บ้านที่เธอเติบโต ต้นไม้ใหญ่กลางลานหมู่บ้านยังยืนต้นอยู่ ร้านขายของชำเก่ายังเปิดอยู่ เขาจูงยายเดินช้าๆผ่านถนนแคบ ฮ่าฮ่ายายมองรอบๆด้วยแววตาคิดถึง ตรงนี้คือบ้านหลังเก่าของแม่เธอ เขาจ้องไปยังบ้านไม้หลังหนึ่งที่พังบางส่วน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป เขาตั้งใจจะบูรณะบ้านหลังนี้ให้ยาย เพื่อให้เธอได้กลับมาพักผ่อนในที่ที่เธอรัก ระหว่างทางกลับ ยายพูดเสียงเบา ฮ่าฮ่าฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตบั้นปลายจะได้เจออะไรแบบนี้ เขายิ้มผมก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอยายครับ แต่ผมดีใจมากที่เราเจอกัน เวลาผ่านไปอย่างเงียบสงบ วันหนึ่งเขาได้รับโทรศัพท์จากบ้านพัก เขารีบวิ่งไปทันที ยายล้มในห้องน้ำ ถึงแม้อาการจะไม่หนักแต่เธอดูอ่อนแรง เขานั่งเฝ้าเธอทั้งคืน ถือมือเธอไว้แน่น ฟังเสียงเครื่องวัดชีพจรที่เต้นเป็นจังหวะ เธอลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่าอย่ากังวลเลยนะ แค่ร่างกายมันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อย เขายิ้มทั้งน้ำตา ยายต้องอยู่กับผมอีกนานๆนะครับ เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่าตราบใดที่เธอยังอยู่ฉันก็อยู่ในใจเธอเสมอ วันต่อมาเขาพาเธอออกมานั่งรับแดดที่ระเบียง เขาอ่านหนังสือให้เธอฟัง เธอยิ้มหลับตาฟังด้วยความสงบ เสียงนกร้องขับกล่อมอย่างอ่อนโยน ลมเย็นพัดโชยผ่านใบหน้าเขา เขาเหลือบตามองหญิงชรา เธอยังนั่งนิ่งมือวางบนตัก เขากุมมือเธอไว้อีกครั้ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยายครับ ขอบคุณที่รอผม ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่รักผม แม้ไม่รู้ว่าจะได้พบกันหรือไม่ เธอไม่ตอบ แต่เขารู้ว่าเธอได้ยินทุกคำ ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยลงทางทิศตะวันตก แสงสุดท้ายของวันทาบทับบนใบหน้าทั้งสอง ชายหนุ่มผู้เคยไม่รู้ว่าตนมีครอบครัวเหลืออยู่ กับหญิงชราผู้เฝ้ารออย่างเงียบงัน บัดนี้นั่งอยู่เคียงข้างกัน ใต้ท้องฟ้าสีทองของยามเย็น สายลมยังคงพัดอย่างแผ่วเบา เหมือนกำลังพากระซิบถ้อยคำบางอย่าง คำที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา เพราะหัวใจต่างรับรู้กันและกันอย่างลึกซึ้งแล้ว เขากระชับผ้าห่มให้หญิงชราเบา ฮ่าฮ่ามือของเธอยังคงวางนิ่งอยู่บนตัก ลมหายใจช้าแต่สม่ำเสมอ เขานั่งเงียบๆข้างเธอไม่พูดอะไร ฟังเพียงเสียงลมเสียงใบไม้ไหวและเสียงหัวใจของตนเอง เวลาผ่านไปอย่างเนิบช้า แสงแดดยามเย็นเริ่มลดลงทีละน้อย ท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากทองเป็นส้มอ่อน แล้วค่อยๆมืดลง เขาหันไปมองหญิงชราอีกครั้ง เธอยังยิ้มบางๆดวงตาปิดลงอย่างสงบ ยายครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะ ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดวันหนึ่งของผม ไม่มีคำตอบกลับมา มีเพียงความนิ่งสงบ เขาเอนตัวพิงเก้าอี้ข้างๆหญิงชรา ทอดสายตาไปยังขอบฟ้า นกหลายตัวกำลังบินกลับรัง เงาของเขาและยายทอดยาวไปบนพื้นระเบียง เงาที่ดูเหมือนกำลังจับมือกัน ราวกับสองวิญญาณที่กลับมาเจอกันอีกครั้ง เขานึกถึงตอนเป็นเด็ก วันที่เขารู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีใครในโลกนี้ เขาไม่เคยรู้ว่ามีใครสักคนเคยตาหาเขา ไม่เคยรู้ว่ามีใครคนหนึ่งรอเขาอยู่ หญิงชราผู้เป็นสายใยที่ขาดหาย ผู้ที่แบกรับความคิดถึงความเสียใจและความรักไว้เพียงลำพัง แต่ไม่เคยยอมแพ้ เขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้รับโอกาสแบบนี้ โอกาสในการเจอครอบครัวที่หายไป โอกาสในการเติมเต็มสิ่งที่เคยขาด เขารู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่พาเขามาถึงวันนี้ ขอบคุณวันที่ฝนตก ขอบคุณถนนเปียก ฮ่าฮ่า ขอบคุณเสียงแผ่วเบาที่เรียกเขาในวันนั้น เพราะวันนั้นทำให้เขาได้พบยาย ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่เคยโดดเดี่ยวเลยจริง ฮ่าฮ่า เขากุมมือหญิงชราไว้แน่นขึ้น มือที่เคยสั่นตอนนี้อบอุ่นและมั่นคง ยายครับ ผมอยากพายายไปทะเลบ้าง ยายเคยไปไหมครับ หญิงชราลืมตาช้าๆยิ้มบาง ฮ่าฮ่า เคยเมื่อนานมากแล้ว ตั้งแต่ยังสาว ตอนนั้นทะเลสงบมีเพียงเสียงคลื่น ฉันจำได้ว่าเดินเท้าเปล่าบนทรายร้อนๆ เขายิ้ม งั้นผมจะพายายไปอีกครั้งนะครับ เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า แววตาเปล่งประกายเหมือนเด็กน้อย วันรุ่งขึ้นเขาจัดกระเป๋าเล็กๆสำหรับทั้งคู่ พวกเขาเดินทางไปยังชายหาดที่เงียบสงบ เมื่อถึงทะเล เขาเข็นรถเข็นของยายไปจนสุดปลายทางเดินไม้ ลมทะเลพัดแรง กลิ่นเค็มของน้ำทะเลลอยมาตามลม เสียงคลื่นซัดฝั่งดังต่อเนื่อง เขาถอดรองเท้าให้ยาย แล้วยื่นมือออกไป เธอยื่นมือออกมาเช่นกัน เขาค่อยๆประคองให้เธอเหยียบลงบนทราย ทรายนุ่มลื่นและอุ่นจากแสงแดด เธอยิ้มกว้างราวกับย้อนเวลากลับไป เธอหลับตาสูดอากาศทะเลเข้าเต็มปอด มันเหมือนฝันเลย ฉันไม่คิดว่าจะได้มายืนที่นี่อีกครั้ง เขาพาเธอเดินช้าๆตามแนวคลื่น น้ำทะเลไหลเข้ามาแตะปลายเท้าเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของเธอเบาแต่ชัดเจน เขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องการอะไรอีก เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอ เพียงแค่ได้อยู่ข้างๆ เธอ เพียงแค่ได้เป็นหลานของเธอ พวกเขานั่งลงบนผ้าปูชายหาด เขานำอาหารที่เธอชอบมา ปลาทอดข้าวเหนียวและผลไม้ เธอกินไปพูดคุยไปด้วยความอารมณ์ดี หลานยายทำกับข้าวเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เขาหัวเราะยายก็ทานได้เยอะกว่าครั้งก่อนอีกนะครับ ตะวันเริ่มคล้อยต่ำ แสงสีทองส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกาย เขานั่งเงียบๆมองคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง ฟังเสียงลมหายใจข้าง ฮ่าฮ่า หัวใจเขาสงบ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เขาจะไม่เสียใจ เพราะเขาได้ทำดีที่สุดแล้ว ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ร่วมกับเธอ ได้เก็บทุกความทรงจำใส่ไว้ในใจ และเธอเองก็ได้รับรู้ว่าความรักที่เธอมี ไม่เคยสูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย ในยามค่ำเขานั่งอ่านหนังสือให้เธอฟังเหมือนเคย แสงโคมไฟอ่อนๆส่องคลุมทั่วห้องพัก เสียงอ่านของเขานุ่มนวล เธอหลับตาฟังด้วยรอยยิ้ม มือของเธอยังกุมมือเขาไว้แน่น หัวใจทั้งสองเชื่อมถึงกัน ผ่านสายเลือด ผ่านเวลา ผ่านความคิดถึง และผ่านการให้อภัยที่ไม่มีเงื่อนไข เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอเบา ฮ่าฮ่า ผมรักยายนะครับ หญิงชราเคลื่อนริมฝีปากช้า ฮ่าฮ่า ยายก็รักหลานเสมอ เสมอมา เขาหลับตาลงพร้อมหยดน้ำตาเงียบ ฮ่าฮ่า รอบห้องยังคงเงียบ แต่ภายในใจเขาเต็มไปด้วยเสียง เสียงของรักแท้ เสียงของครอบครัวที่เขาตามหามาทั้งชีวิต และในที่สุด เขาก็ได้เจอแล้ว เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าโปร่งใส แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านม่านบางในห้องพัก กลิ่นดอกไม้จากแจกันริมหน้าต่างยังหอมจาง ฮ่าฮ่า เขาเปิดประตูเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่คุ้นเคย ในมือถือขนมปังปิ้งและน้ำส้มที่ยายชอบ ยายครับ ผมเอาอาหารเช้ามาแล้วนะ ไม่มีเสียงตอบ เขาก้าวเข้าไปใกล้ช้า ฮ่าฮ่า หญิงชรานอนนิ่งใบหน้าอ่อนโยน ลมหายใจของเธอสงบ จนเกือบเงียบ เขานั่งลงข้างเตียงกุมมือเธอไว้ มือที่เคยอบอุ่นตอนนี้เย็นลงเล็กน้อย เขารู้ทันทีว่า ยายได้หลับไปอย่างสงบ ไม่เจ็บไม่ทุกข์ เหมือนนกที่ได้บินกลับคืนสู่ฟ้า เขาหลับตาน้ำตาไหลช้าๆบนแก้ม ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะรู้ว่ายายไปพร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยรัก เขาจูบหลังมือของเธอเบา ฮ่าฮ่า ขอบคุณครับยาย สำหรับทุกอย่าง หลังพิธีไว้อาลัย เขากลับมาที่สวนหลังบ้าน ที่ที่ยายเคยนั่งโยกเก้าอี้ไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขานำกรอบรูปที่ถ่ายรวมกับยายมาตั้งไว้ตรงนั้น พร้อมปลูกดอกไม้ชนิดโปรดของเธอ เขานั่งลงเงียบ ฮ่าฮ่า ปล่อยให้ลมพัดผ่านใบหน้า เขายิ้ม เพราะในหัวใจของเขา ยายยังอยู่ตรงนี้ ในทุกความทรงจำ ในทุกลมหายใจ และในทุกความรักที่เขาจะส่งต่อไปยังวันข้างหน้า เรื่องราวที่เริ่มจากหญิงชราหลงทาง ได้กลายเป็นเรื่องของครอบครัวที่กลับมาพบกันอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยโชคชะตา แต่ด้วยหัวใจที่ไม่เคยหยุดรักกันเลยตลอดมา